ตามมาเลย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลูกปืนตัวถีบจักรยานกัน โยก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 ขั้นตอนที่หนึ่งถอดบันไดตัวถีบจักรยานออกเลย ไม่รอช้าหมุนตัวล็อกลูกปืนออกและถอดโซ่ปลายตัวล็อกลูกปืนในออก แล้วถอดตัวปั่น นั่นไงออกมายกพวงนำของใหม่มาเตรียมความพร้อม อันนี้ลูกปืนใส่เข้าไปแบบนี้ ตอกตัวเก่าออกเพื่อเปลี่ยนตัวใหม่ ถอดตัวล็อกลูกปืนตรงสเตอร์ออกตอก ขันขันเรียบร้อย ใส่ตัวใหม่เข้าไป ขันและตอกให้แน่น เรียบร้อย มาใส่เบ้าลูกปืนกัน ตอกเสร็จไปหนึ่งข้าง แล้วก็ใส่ แล้วก็ตอก เช็ดมันสักหน่อย ลองเอาลูกปืนไปเทียบ เปิดจาระบีออก แล้วก็ป้ายเข้าไปป้ายเข้าไปป้ายที่ลูกปืนป้ายเข้าไปใส่แล้วก็ป้ายที่ตัวปั่นสเตอร์ป้ายป้ายให้ลื่น แล้วก็ใส่เรียบร้อย มาใส่ลูกปืนอีกข้างกันไปจระบีไปเข้าไปไปให้ลื่นไปที่ลูกปืนด้วยไปไปลื่น ใส่เข้าไป ใส่ตัวล็อกจระบีให้ลื่นไปเข้าไป แล้วก็ใส่ แล้วก็หมุน หมุน หมุนให้แน่น หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปไอ้ฟรีดี แล้วก็ใส่ตัวล็อกข้างนอกไอ้ฟรีดีรอช้าตัวบันไดปั่นมาใส่ขันให้แน่น ตอก ตอก ใส่โซ่พร้อม ปั่นโอ้ยโคตรฟรีไอ้ปะปั่น ว่าไงครับ นี่ เยี่ยมไหมลูก เยี่ยมยัง เยี่ยม แปะ confirm